สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้บรรยากาศโอ้เย็นสบายมากนะครับ เข้ามาอยู่ใน ห้องพักส่วนตัวของ วี ไอ พี ท่านหนึ่งนะฮะซึ่งผมนับถือท่านเป็น ทั้งพี่ชาย ทั้งอาจารย์นะฮะเป็นผู้ที่มีความรอบรู้ในหลายๆเรื่องเลยนะครับ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับ ในอดีตนะฮะท่าน เคยทำกิจกรรมหลายอย่างนะฮะเรียนจบในสายของการศึกษาคือสายของครูนะครับที่มหาลัยบูรพานะฮะมหาลัยศรีนครินทร์ทางวิโรจน์บางแสนนะฮะแล้วมาสุดท้ายที่นิเทศศาสตร์สุโขทัยธรรมธิราชนะครับเป็นบุคคลที่มีความรู้นะแล้วก็ในเรื่องดนตรีนี่เมื่อหลายสิบปีก่อนโฟกซองนี่ ไม่มีใครไม่รู้จักเขา ท่านนี้ครับเฮียแหลมครับ สวัสดีครับเฮียครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับเฮียแหลมคือแนะนำตัวเองหน่อยครับเฮีย
ครับผมวิสุทธิ์ศิวประภากรครับ
ครับผมเฮีย
ชื่อเล่นชื่อแหลมครับ
ครับผม อ่ะทำไมทำไมวันนี้มุมกาแฟ ถึงมาได้มาพูดคุยกับ ผู้ชายคนนี้นะมันมีเรื่องมีราวนะฮะมีตำนานของการต่อสู้นะฮะ มาตลอดชีวิตของผู้ชายคนนี้แล้วก็เข้มแข็งนะต่อสู้กับอุปสรรคมานะฮะเกือบจะ เส้นทางชีวิตเลยล่ะนะครับเฮียแหลมครับปัจจุบันนี้เฮียแหลมดำรงตำแหน่งอะไรครับ
ตอนนี้ เอ่อส่วนใหญ่
ครับ
ก็ดำรงตำแหน่งทางสังคมของคนพิการก็คือ
ครับ
เป็นประธานชมรมคนพิการไทยใจอาสา
ครับ
ซึ่งเป็นองค์กรของคนพิการ ที่ได้รับมาตรฐาน
ครับ
ไอ เอส โอ
ครับ
แห่งเดียวของจังหวัดอุบล จนกระทั่งสามารถที่จะตั้งเป็นศูนย์บริการคนพิการ เราก็เลยใช้ชื่อว่าศูนย์บริการคนพิการไทยใจอาสาครับ
ครับ ย้อนไปเมื่อประมาณยี่สิบกว่าปี นะฮะ
ครับ
ก่อนที่ขอโทษนะครับก่อนที่เฮียแหลมจะ ประสบอุบัติเหตุ ครั้งนั้นก็ถือว่าเป็นครั้งแรกแล้วก็ครั้งเดียวที่ ใหญ่นะฮะในชีวิตของเฮียนะครับ
ครับ ครับ
นะฮะก่อนที่เรายังอ่า ก่อนก่อนที่จะประสบอุบัติเหตุเนี่ยเฮียได้ทำธุรกิจบริหารอะไรบ้างครับในช่วงนั้น
ก็เริ่มแรกตั้งแต่ จบการศึกษา
ครับ
จบอ่า ปริญญาตรีมา
ครับ
ก็นำเอาความรู้ที่ได้มานี่ มาสอบบรรจุเข้าเป็นข้าราชการครูครับ
เออครับผม
เป็นข้าราชการครูมาประมาณสามปี
อ่าตอนนั้นสังกัดอยู่ที่
ตอนนั้นน่ะไปบรรจุอยู่ที่หัวตะพานโรงโรงเรียนภูชัยวิทยา
โอ้ครับ เดินทางไปเดินทางมาหนุ่มหล่อ
อ่า อยู่อำเภอหัวตะพานครับ
ฮะฮะ
เงินเดือนน้อยไม่พอกิน
อ่าฮะ
กลางคืนก็เล่นดนตรีด้วย
อ๋อเล่นดนตรีเนี่ยที่ผมเกริ่นจำไงครับว่า
ครับกลางคืนกลางคืนก็เล่นดนตรีด้วย
โฟกซองสมัยก่อนคนนี้แหละนะฮะอ่า
เงินเงินน้อย
อือฮึ
ค่าใช้จ่ายมาก
ครับ
เลยเลิกลาออกจากข้าราชการครูครับ
ครูครับ
ก็มีช่วงหนึ่งก็มาเปิด กิจการเป็นพวกร้าน ขายพวกเทปเพลง
อ๋ออันนี้อันนี้โทษนะฮะ ส่วนที่เราหักเห ชีวิตราชการเนี่ย คิดดีแล้วใช่ไหมตอนนั้นว่าเอ้ยทำไมถึง เราเคย ได้เงินเยอะแล้วทำไมเราจะบริหารตัวเองให้มาทำธุรกิจให้มัน ได้เยอะโดยดูจากเพื่อนๆใช่ไหมฮะช่วงนั้น
ครับคือ มันมันไม่สนุกครับ
ครับผม
เดินทางก็ลำบาก
ไม่โลดโผน
ครับมันมันไม่สนุกว่างั้นเถอะครับ
คือทางเรามันทางของดนตรีทางอย่างนี้อยู่แล้วนะฮะ
ครับ ครับ
ตัดสินใจลาออกจากราชการแล้วมาทำอะไร
ครับนอกอ่าหลังจากที่ลาออกมา มาเปิดร้าน ขายเทปเพลง
อืม
สักประมาณปีหนึ่ง
ครับ
ก็เพื่อนๆก็มาชวนเข้าหุ้น
อ่าฮะ
ก็มาเปิดเป็น
อ่าฮะ
อ่าร้านอาหาร คาราโอเกะ
อืม
และก็ผับครับ
ใช้ชื่อว่า
ชื่อว่า High Class ครับ
High Class เอ๊ะตรงนี้มันอยู่ตรงไหนฮะ High Class เนี่ย
อ่า เริ่มแรกก็อยู่ตรงหน้าประทุมรัฐ
เดี๋ยวนะฮะ
ครับสามปีแรกอยู่ประทุมรัฐ
หลายๆท่าน อ่าหลายๆท่านจะจะตามไม่ทันในยุคนั้นยี่สิบกว่าปีก่อนอยู่ตรงข้ามของโรงแรมปทุมรัฐ
ครับอยู่หน้า
ตรงข้ามกันเลย
อยู่หน้าประทุมรัฐเลย
อยู่หน้าเลยนะฮะเราใช้ชื่อว่า
ครับ
High Class เป็นตึกเดียวเลย
ครับ ครับ
นะตรงนั้นยุคนั้นนะฮะ
ครับ
ผมยังเที่ยวอยู่ยังทันยังทันตรงนั้นยังทันฮะยังทันไปเที่ยวอยู่ครับผมและหลังจากนั้น
อ๋อครับครับ ก็ย้ายมาอยู่
เจริญเติบโต
ครับ
ในธุรกิจขยับขยายมาอยู่ที่
ก็ย้ายมาอยู่ตรงชั้นล่างของ อ่าอุบลโฮเทลหรือโรงแรมเก้าชั้น
อุบลโฮเทลหรือเก้าชั้นอ่ะหลายๆท่านยังไม่คุ้นอีกอยู่ตรงไหนอยู่ตรงข้ามกับตลาดโต้รุ่งทุกวันนี้
ครับ ครับ
นะตรงสี่แยกตรง ไทยยนต์อยู่ในฐานะนั้นคือโรงแรมเก้าชั้น
ครับ ครับ ครับ
อยู่ด้านล่างเลย
ครับ
แล้วผลตอบรับคือ
ก็ดีครับแต่
ดีครับผม
ลูกค้า ก็ไม่มากเท่ากับ
ครับ
ตรงแถวประทุมรัฐ
อ่าฮะ หลังจากนั้น
และ หลังจากนั้น ก็หมดสัญญาก็มา อยู่ที่ริมแม่น้ำมูลนะตรงตลาดใหญ่ครับ
ทำเองเลย โอ้โห ตรงนี้สิจุดเปลี่ยน ทำเงินทำทองได้เลย
ครับ
ตอนนั้นสามชั้นเลย
ครับ
นะมีชั้นบนคือ
ชั้นบนสุดก็เป็นคาราโอเกะ
อ่าชั้นสอง
ทำสองชั้น ชั้นสองก็เป็นผับครับ
ครับชั้นล่าง
ครับ แค่นั้นครับ ชั้นล่างก็เป็นของพี่ชาย
ทำขาย
ขายเครื่องกีฬา
ยิ่งเจริญทุกวันนี้นะฮะตรงตรงทางขึ้นสะพานนะครับ
ครับ
แล้ว ทำธุรกิจ ไฮคลาสอยู่ที่บริเวณร่วมกับยิ่งเจริญตรงคอสะพาน เสรีประชาธิปไตยนี้กี่ปีฮะ
ทำราวสามปีครับสามปี
แล้วเกิดอะไรขึ้น
แต่ละที่ก็สามปีแค่นั้นเลยเฉลี่ยแล้ว
อืมแล้วเกิดอะไรขึ้นครับหลังจากนั้น
เออ ก็ไป ไปเที่ยวกับเพื่อนๆ
ครับ
เพื่อนเขามีประชุมที่ เขาใหญ่
อ่าฮะ
มีโควต้า ห้องสองห้อง
อ่าฮะ
สองวันสองคืน
ก็ไปเที่ยวกันเนาะภาษาหนุ่มๆนะฮะอ่าฮะ
อ่าเพื่อนก็เลยชวน เพื่อนก็เลยชวนเลย
อ่า
ไปกับเพื่อนครับ
ครับผม
ขากลับก็ประสบอุบัติเหตุครับ
ครับผม
ครับ รถรถคว่ำ
จะจะวันนั้นถึงวันนี้กี่ปี
อ่ายี่สิบสองปีครับ ประมาณยี่สิบสองปี
ครับ
ยี่สิบสองปี
คิดเสียดายไหม เวลาที่ยี่สิบสองปีที่ผ่านมา
ใช่ครับ
ครับ
เพราะที่อุบลนี่ ถ้าใครเป็นคนพิการนี่ มองไม่ออกเลย
อืม
ว่าจะต้องทำอะไร
อืม
ไม่มีใครมาแนะนำ
ในยุคนั้น
ไม่มีหน่วยงานไหนมาส่งเสริม
อืม
มาฟื้นฟูเราครับ
ครับ
ออกมาจากโรงพยาบาลคือ คุณต้องช่วยตัวเอง
อืม
ถ้าเดินได้ก็ดีหน่อยก็ทำงานได้
อืมฮึ
ถ้าเป็นหนักๆเหมือนผมนี่ก็ อยู่ในห้องอย่างเดียวครับ ไปไหน ก็ไม่สะดวก เพราะสิ่งอำนวยความสะดวกมันไม่พร้อม
อืม อืม
มันไม่เหมือนกับต่างประเทศที่เจริญ
อืม
ทางลาดฟุตบาทไม่มี
ครับ
เดินทางไปไหนมาไหนก็ต้อง เหมารถอย่างนี้ ถ้าไปถ้าไม่มีรถส่วนตัวก็ต้องเหมารถไป
ครับผม
การเดินทางลำบาก
ท่านผู้ชมครับนี่คือจุดเปลี่ยนในชีวิตละ ของผู้ชายคนนี้นะครับจากที่มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับรับราชการครู เอามาทำธุรกิจนะฮะแล้วเป็นสิ่งที่เด็กชอบด้วยเล่นดนตรีทำรายได้ให้เรา แต่จุดเปลี่ยนผันในชีวิต ของผู้ชายคนนี้ ก็เกิดขึ้นอีกสักครู่หนึ่งครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาพบครับ ชีวิตเข้มขึ้นเรื่อยๆแล้วท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับผม เดี๋ยวจะพูดคุยต่อกับเฮีย วิสุทธิ์หรือเฮียแหลมนะครับ
ครับ
เฮียแหลมครับเรา ค้างกันไว้ที่เมื่อกี้ศูนย์บริการคนพิการไทยใจอาสา
ครับ
ความหมายของศูนย์นี้มันคืออะไรฮะและกิจกรรมของเราเนี่ย มีอะไรบ้างนะเฮีย
ครับ เอ่อศูนย์บริการคนพิการนี่
ครับ
แต่ก่อนๆนี่ก็มีหน่วยงานเดียวที่ให้บริการเกี่ยวกับคนพิการในทุกจังหวัด
ครับ
ก็คือตัวก็คือพมจหรือชื่อเต็มก็คือสำนักงานพัฒนาสังคม
อือหือ
และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุบล
ครับ
นี่คือหน่วยงานเดียวที่คนพิการถ้าจะใช้บริการอะไรก็ต้องไปหา
หน่วยงานนี้
พมจเรียกสั้นๆว่าพมจ
นั่นแสดงว่า
ซึ่งจะอยู่ที่ศาลากลาง
สารกลาง
ครับ
ใครก็ได้ <coughs> ถ้าถ้าเป็นคนพิการที่ช่วยเหลือช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เนี่ยต้องเข้าไปรายงานตัวกับหน่วยงานนี้
ครับครับ
แล้วเราจะได้อะไรจากเขา
หนึ่งคนพิการจะต้องทำบัตรคนพิการ
ครับ
ก็คือหน่วยงานนี้แหละ
ครับ
พอได้บัตรคนพิการหลังจากนั้นคนพิการที่ต้องการทุกคนเลยก็คือเบี้ยความพิการ
อืม
ได้ปีละแปดแปดเอ้ยเดือนละแปดร้อยบาท
เดือนละแปดร้อยบาททุกท่าน
อ่า คือทุกคนจะต้องไปทำบัตรที่นี่ก่อนพมจ
อ่า เยอะไหมอุบล
อุบลก็ประมาณเดี๋ยวนะห้าห้าหมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นสี่พันถ้าผมจะไม่ผิด
คน ทุกห้าหมื่นสี่พันคน
ในจังหวัดอุบลครับห้าหมื่นสี่
ก็ไม่ได้ไปเรียงแถวละก็คือเข้าบัญชีให้เลยทุกวันนี้สะดวกหน่อย
ก็ถ้าสะดวกเราก็ต้องเอาบัญชีไปให้เขาโอน
มีหน่วยงานเอกชนเข้ามาสนใจที่จะดูแลตรงนี้ไหมครับเฮียครับ
หน่วยงานเอกชนรู้สึกจะไม่มีนะ
ยังไม่มีใครเข้าไปดูแลเลยนะฮะ
ไม่มีเลยหน่วยงานเอกชน
ผมถามจริงๆครับเฮียครับ
ที่จะ มาดูแลคนพิการไม่มีครับ
แปดร้อยบาทสำหรับเฮียเนี่ยเพียงพอไหม
อ่าไม่พอแล้วครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับต้องหางานทำ
เพราะหนึ่งเราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นี่
ครับคนพิการต้องหางานทำตอนนี้
อะไรเอ่ย
ครับ
อะไรเอ่ยคือหางานทำ
เอ่อเอ่อนอกจากเอ่อระเบียบ
อ่า
ของพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ
อืม
แห่งชาติที่เขาประกาศมาว่าหน่วยงานราชการหรือ
อืม
หน่วยงานเอกชน
อืม
ที่มีคนงานหนึ่งร้อยคนขึ้นไป
ครับ
จะต้องรับคนพิการหนึ่งคนครับครับ
สมรรถภาพขนาดไหนล่ะทางสายตาทางสรีระอะไรอ่ะมันมีข้อยกเว้นนี่
แต่ส่วนใหญ่แต่ส่วนใหญ่เขาจะ
อ่ะ
ระบุคุณสมบัติไว้ค่อนข้างที่จะสูง
อ่าฮะ
คือถ้าเป็นคนพิการก็เป็นคนพิการที่เดินได้อย่างนั้น
อ่านั่นน่ะสิ
หรือ เป็นคนพิการต้องเป็นคนพิการที่ช่วยเหลือตนเองได้ดีอย่างนี้
เคยมีกระทู้ถามไหม
ครับหรือขับรถได้อย่างนี้
เฮียเคยมีกระทู้ถามไหมถามทางรัฐบาลว่ามุมมองของผมนะเอ่อพอเราพิการเนี่ยเราช่วยตัวเองไม่ได้
ครับ
ยังมีอีกหลายคนที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
ครับ
ขอโทษนะฮะก็ไปนั่งขอทานซะ แล้วก็มีหน่วยงานหลายๆหน่วยงานก็มาบอกว่ามันไม่ใช่มันไม่เหมาะ
ครับ
คุณจะมาขอทานนี้ไม่ได้ เขามีทะเบียนต้องไปตั้งเป็นขอทานได้ไหม
เอ่อเดี๋ยวนี้ ขอทานเนี่ยเขาก็ ทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ย เขาก็ไปช่วยฟื้นฟูนะ ถ้าเป็นตาบอด เป็นขอทานร้องเพลงเขาก็จะส่งไปฝึกอบรม
อืม อืม
คือจะพามจะพยายามปั้นคนที่มีความสามารถ
อืม
จากถนนสู่ดวงดาว เขาก็มีโครงการ
อืม
จะพัฒนาคนพิการที่ร้องเพลงเก่งๆทุกจังหวัดทุกจังหวัดมีครับ
อืม อุบลเราล่ะมีไหมประเภทอย่างนี้ ไม่อุบลเรามีไหมฮะ
มีครับทุกจังหวัดเขาจะเขาจะคัดเลือกครับ
สภาพอย่างนี้ เฮียพอจะทราบไหมว่ามีกี่คนในลักษณะนี้ของอุบล
อ๋อถ้าอุบลเนี่ยไม่รู้ แต่ แต่แต่ละปีเขาจะมีคัดเลือกครับ คัดเลือก ถ้าถ้า เอ่อร้องเก่งหน่อยแต่บุคลิกไม่ดีก็ไป พัฒนาบุคลิกภาพแต่งตัวดีๆ
อืม
ออก action ดีๆครับ
อืม ครับผม อืม
แล้วไม่ให้ไปขอทานก็สนับสนุนให้ไปร้องเพลง ตามสถานบันเทิง
ครับ
หรือเก่งๆจริงก็ สนับสนุนให้เป็นศิลปินเลย
จากวันนั้นถึงวันนี้ ยี่สิบสองปีแล้ว
ครับ
เฮีย <coughs> อยากได้อะไร กับ ทางราชการมั่ง
อ๋อครับ
ครับ
ทางราชการ อืมก็
หรือคนอุบลด้วย
ครับ
เวลาเฮียออกไปข้างนอกเนี่ยเฮียอยากได้อะไรจากจากจากเขาบ้าง
ที่จริงราชการเขาก็กำหนดออกมาเป็นกฎระเบียบแล้วนะ
ครับ
ว่าหน่วยงานอาคารสถานที่ ที่สร้างหลังปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ จะต้องสร้างทางลาด จะต้องมีห้องน้ำคนพิการ
อือฮึ
จะต้องมีที่จอดรถคนพิการ
ครับ
ต้องมีป้ายสัญลักษณ์
ครับ
ให้กับคนพิการ หูหนวก
ครับ
ต้องมีเสียงสำหรับคนพิการตาบอด
ครับ อ่าฮะ
แต่ที่จริงยังทำกันไม่ครบ
อ่า
ยังทำกันไม่ครบแล้ว
ยังขาดอะไรฮะ ความรู้สึกของเฮีย
ขาดแค่ความรับผิดชอบของหน่วยงานนั้นๆแค่นั้นเองครับ
เช่น
บางที่เขาก็ไม่ทำอย่างเช่น อ่าอย่างเช่นองค์การบริหารส่วนตำบล
อบต
อบตครับ
อ่าฮะ
จะต้องมีเขาบังคับเลย
คือหน่วยงานราชการเนี่ยต้องมีแล้วนะ
โรงพยาบาลต้องมี ต้องมีครับ
ต้องต้องปรับปรุงแล้วนะ
ครับ
สำหรับคนพิการที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้คุณต้องมีห้องน้ำส่วนตัวให้เขา
ครับต้องวัดครับ
ทางเข็นขึ้นทางอะไร
ครับทางลาดครับ
ทางลาดลงเอาละหน่วยงานราชการหลักๆก่อนเนี่ย
ครับ
อบตคุณต้องมี
ครับ
นะฮะส่วนไอ้พวกธุรกิจทั้งหลายร้านค้าอะไรเนี่ย
ครับ
เราไม่ว่ากันนั่นคือ
ทำทางลาดให้หน่อย
สำนึกของเขา นั่นคือสำนึกของเขาว่าจะทำไม่ทำ
ทำทางลาดให้หน่อยร้านค้า
แต่ในหน้าที่เนี่ย อบตหรือหน่วยงานราชการควรจะทำหรือยังไงผมผมไม่เข้าใจกฎหมายตรงนี้
ครับ หน่วยงานราชการก็คือโรงพยาบาล โรงพัก
อืม
อ่า อ่า ที่เกี่ยวกับ อ่า อ่าจัดหางานอย่างนี้
อืม
แรงงานคือหน่วยงานหลักๆโรงพยาบาลโรงพัก อ่าสถานีตำรวจ
อืม
แล้วหน่วยงานที่เป็นที่คนพิการ ที่คนทั่วไป
ครับ
จะต้องไปใช้บริการคืออบจอบต
ครับ
นี่ครับเขากำหนดเลย
อืม
ว่าจะต้องทำสิ่งอำนวยความสะดวก
ต้องมีนะฮะและคราวนี้
ครับต้องมี
<coughs> เส้นทาง หรือการขนส่งนะเราเรียกว่าอะไรฮะสาธารณูปโภค
ครับ
นะฮะในธุรกิจประเภทนี้เนี่ย ให้แหลม มีผลกระทบมากไหมเวลาเราเดินทาง
เดินทางลำบากมาก โดยเฉพาะคนพิการที่ใช้วีลแชร์
อืม ครับ
ออกไปจากบ้านนี่
เฮียต้อมที่
ครับ
จะ
ที่ที่จะมาสัมภาษณ์น่ะอยู่
ขึ้น
ครับ
ที่นี่
ครับ
จะต้องไปตามถนน
ครับ
ต้องเสี่ยงกับกับควันรถกับรถเฉี่ยวชนเพราะฟุตบาทหลายที่แทบจะทุกที่ไม่มีทางลาด
อืม อืม อ่าฮะ
ให้คนพิการที่นั่งรถเข็นนี่เดินทางบนฟุตบาท
อืม
ครับทีนี้การเดินทาง ไกลๆ
อืม
รถเมล์ที่อุบลก็ไม่มี
อ่า
มีก็เป็นรถสองแถว
ครับ
สองแถว รถวีลแชร์ก็ขึ้นไม่ได้
ฮะ
แท็กซี่ส่วนใหญ่ก็ไม่ยอมรับ
เพราะ
คนพิการที่นั่งวีลแชร์
เพราะ
เพราะว่าเขาขี้เกียจอุ้มเขาขี้เกียจรับผิดชอบอุ้ม
เออ ครับ
คนพิการ
ครับ
ก็อยากจะให้บริษัทที่ ทำเกี่ยวกับรถสองแถว รถแท็กซี่
ครับ
เอา ถ้าท่านไม่ทำทางลาดขึ้น ก็ให้คนขับ ช่วยอุ้มหน่อยคนพิการที่นั่งวีลแชร์
อ่า อ่าฮะ
ครับอย่าปฏิเสธเลย
คือเราอยากจะเรียกร้อง
ครับ
นะฮะว่า โอเคละ <coughs> เรามาถึงขนาดนี้แล้วนะครับถึงขนาดนี้แล้ว ท่านอ่า น่าจะใส่ใจกับพวกเราบ้าง
ครับ
นะฮะอาจจะ มีรถพิเศษ สำหรับ
สำหรับ
กลุ่มคนพิการกลุ่มนี้
นั่งวีลแชร์
อ่า
ถ้าเราโทรศัพท์เข้าไปท่านจัดรถอย่างนี้มาให้เราหน่อย
อ่า เดี๋ยวต้อมต้อมต้อม
ใช่ที่กรุงเทพก็ยังมีเลยแท็กซี่เป็นรถตู้
ครับผมครับ
รถตู้มีลิฟต์
ครับ อ่าฮะ
คนพิการที่นั่งวีลแชร์สามารถขึ้นแท็กซี่ได้
ครับ
เพราะเขาจะมีลิฟต์อยู่ด้านท้าย
ครับ
อุบลก็ทำหน่อยสักบริษัทละหนึ่งคัน
ครับ
ให้คนพิการที่นั่งวีลแชร์ยิ่งอนาคตจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ
อ่าฮะ ครับ
คนแก่จะนั่งวีลแชร์เยอะ
ครับ
ถ้าคุณมีรถ แท็กซี่ที่ สามารถวีลแชร์ขึ้นลงได้ลูกค้าคุณจะเยอะครับ
ครับผมนี่คือ คำ <coughs> จะเรียกว่าคำ ขอร้อง <laughs> นะฮะจาก คนไทยกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่ง ประสบอุบัติเหตุซึ่งไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะครับเสียงเล็กๆ <coughs> สะท้อนอะไรบางอย่าง ให้พวกเรามีสำนึก สุดท้ายนี้เฮีย มีอะไรที่จะพูดคุยกับชาวอุบลบ้างครับ
อ๋อ ครับครับจะคุยกับชาวอุบล ก็คือหน้าบ้านทำทางลาดให้หน่อยครับร้านค้าต่างๆ ฟุตบาทถ้าเข้ามาซ่อมฟุตบาทเทศบาลอบตต่างๆช่วยทำทางลาดขึ้นฟุตบาทด้วยร้านอาหารต่างๆ จะทำบันไดเลยครับขึ้นลงทำเป็นทางลาดพวกผมนี่ไปหา หาอาหารอะไรทานนี่ไปลำบากมากเพราะเราขึ้นฟุตบาทไม่ได้ ส่วนสำหรับคนพิการนี่ตอนนี้ผมเป็นประธานศูนย์บริการคนพิการไทยใจอาสา คนพิการที่อยากใช้สิทธิ์ทุกเรื่องครับตั้งแต่ทำงานเรียนขออุปกรณ์พวกรถเข็น ต่างๆหรืออยากจะกู้เงินอยากจะปรับสภาพบ้านมาใช้บริการของศูนย์บริการคนพิการไทยใจอาสาได้ครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ หก สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ หก สี่ เจ็ด สี่ ครับถ้าอยู่ใกล้เราไปบริการถึงบ้านถ้าอยู่ไกลก็โทรมาสอบถามเรื่องสิทธิสวัสดิการต่างๆของคนพิการได้ครับ
ครับ
โดยเฉพาะเรามี Facebook มี เว็บไซต์
ครับ
และก็ YouTube ก็มีครับ YouTube ก็พิมพ์
ครับ
พี ดับเบิลยู ดี อุบล
ครับ
พี ดับเบิลยู ดี อุบลเราก็จะได้เห็นคลิปวิดีโอ
ครับ ครับ
ของศูนย์บริการคนพิการไทยที่สร้างเกี่ยวกับคนพิการครับที่เกี่ยวกับคนพิการ
ครับ ครับ ขอบคุณที่แหลมนะครับ ท่านผู้ชมครับ <coughs> เสียงสะท้อนนะ จากมุมเล็กๆนะฮะ จากกลุ่มคนเล็กๆนะ ซึ่งช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ นะฮะ แล้วไม่รู้จะไปพึ่งใคร เพราะขนาดเรายังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ แต่เราก็ต้องใช้ชีวิต อยู่ในโลกของความเป็นจริงนะครับ แชร์กันครับ ท่านอยู่อย่างสุขสบาย เสียงเรียกร้อง เล็กๆนี้ ดูแลกันครับ เทปหน้าผมจะไปพบกับสิ่งที่คนอุบลควรรู้ สำหรับเทปนี้ขอบคุณเฮียแหลม
ครับ
นะครับ ขอบคุณที่ได้ เล่าเรื่องนะครับ แล้วก็ประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ ก็ขอให้เฮียแหลมมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ นะครับ ทั้งจิตใจแล้วก็สุขภาพแข็งแรงมากๆยิ่งขึ้นนะครับเฮียแหลมขอบพระคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับท่านผู้ชมครับ